พามาดูต้นไม้พระเอกของเรานะ นี่มาแล้วครับ ตัวจริงอ่ะมันใหญ่กว่าที่เราคิดไปเยอะเลย นี่พามาดูนะครับ รถกระบะนี่ล้นๆมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่งงจริงๆ ตอนไปเลือกมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ แต่พอมาถึงโอ้โหนี่นะที่ผมถ่ายนะ มองไม่เห็นตัวรถเลยครับ นี่มาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวจะหาวิธีเข้าร้านยังไง ร้านอยู่ฝั่งตรงข้าม ดู จะเอาเข้าร้านยังไงดี เอ๊ะ งงกันเลยจริงๆ ก็คงต้องเตรียมการเป็นการใหญ่เลย นี่เราก็มาเตรียมการกัน เจาะพื้นเจาะอะไรกันให้เรียบร้อยนะ ก็มีผู้ชำนาญการนะครับ บังดีนะฮะ ก็คือเป็นผู้ชำนาญการเกี่ยวกับการจัดสวนกับต้นไม้นี่มาดูสถานที่เตรียมงานกันก่อน ทีมงานมารถสองคัน เอารถ อ่า เป็นรถโฟร์วีลเข้ามาในร้านเลยนะ ทะลักแตกหมดเลยครับ พื้นที่ทำไว้เตรียมไว้แตกหมดเลย ทีนี้ก็ต้องเริ่มทยอย อ่า ถอยถอยรถเข้ามา จริงๆอ่ะ ทีมงานกะว่าจะเอา